สวัสดีครับ มาพบกับ Super Max Auto นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานของรถเก๋ง Civic เอฟ ซี นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานวันนี้นะครับ เราเลือกใช้เป็นผ้าเบรก Trester นะครับ ของสินค้าจากประเทศไทยนะครับ ผลิตไทยคุณภาพดีราคาไม่แพงครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเนื้อผ้าเบรกเก่ากับผ้าเบรกใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าผ้าเบรกเก่านั้นบางมากเลย เพราะว่าหมดแล้วนะครับ เนื้อผ้าเบรกของผ้าเบรกยี่ห้อเซตเตอร์นะครับ จะมีส่วนประกอบของคาร์บอนค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้ถนอมจานไม่กินจานนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการขึ้นแท่นเจียจานนะครับ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกเราก็จะต้องเจียจานเพื่อให้หน้าจานเรียบอยู่เสมอนะครับ จานที่เจียเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ สวยงามเรียบเลยนะครับ เมื่อเราเจียจานเสร็จแล้วเราก็นำจานที่เจียแล้วนะครับ มาประกอบกับนะครับผมแล้วก็จะเตรียมใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปนะครับ